วันนี้ก็จะมาเก็บฮิม Himbeeren เอ่อก็คือราสเบอร์รี่นะจ๊ะ ก็เดินขึ้นเขานะคะ เดี๋ยวนะจะให้ดูขึ้นเขามานี่นะคะ พี่น้อง เหนื่อยมาก มันยังไม่สุกมากใช่ไหม Taste อืม วันกิโลเท่าไหร่ ไม่ดูเหรอ เอา
โอ้อร่อยมากเยอะด้วย
ปีนี้เยอะด้วยแล้วก็ใหญ่
You cannot take open.
อืม อยู่สูงก็ นี่นะคะพี่น้อง โอ้ยเหนื่อย เดินขึ้นเขา นี่ นะคะ ข่อยก็สิกินให้มันอิ่มก่อนข่อยจะสิไป เจ้ายะ
อันนี้ดำมากมากมากไม่ใช่นี่นี่ look dark dark try this try taste das. Yeah. You what look good because here you need to cutting have like this ไม่ใช่หวาน
แม่นแล้วเจ้าสูงเจ้าก็เอาได้ติเนาะ เฮ้ย อย่ากินเยอะ
Na mein Schatz.
Где твоя маленькая? Дай ему маленькую. На, иди крышки закроем, сейчас пойдем другую. На, иди крышку соберем, сейчас все большие соберем, красивые, как машины. Сильный раз покушал. Конечно, я говорю, им больше не надо.
หลายแห้งพี่น้องเอ้ยหลายแห้ง มา เนี่ยสวนข่อยเองมาเป็นหยัง พี่น้องบักหน่อยๆมันนำข่อยมา
Ее помыть надо.
นั่น ไม่หยัง มันแสบแห้ง ข่อยสิบอกให้ มันแสบ แสบกว่ากินเนื้อพุ่นเด้อหมู่เจ้าว่า แค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ
Schon runter, wenn man anfängt.
่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองโกรธ สามีว่ากินยาพิษขนานบอกว่าซั่น <laughs> มาเถ่ามามันเต็มแล้ว ไปเมื่อ ข่อยฮ้อน ป้านั่นสิไปเฮ็ดหน้า ปลาปลำ <laughs> เอ้า
Ja. Schatz, not red, not red.
ต่อสวย
Nee, look here, Schatz, nee, not, not good.
ต่อต่อเอา ไอเทคแว่นตา
Nee.
ฉันเลยไม่รู้ว่าไหน red and black <laughs>
You cannot put good or what?
ข่อยใส่แว่นตาดำเนาะข่อยก็เห็นอันใดมันดำไปเบิดเนาะ เจ้าก็ได้ หาว่าข่อยบ่ดี <laughs> นี่แม่นบ่ มันก็แดงปานนี้ล่ะ
Es, ich pflück allein.
เฮียกูมาเชิญน่ะ
Die sind okay.
หูละ <laughs> ชัด
Hm? Naja.
Zeig mir das.
Voll.
Hier Stackenbeeren. Stackenbeeren. พี่น้อง ว้าวข่อยบ่กล้ากิน มันใหญ่แฮงว้าว ว้าว Stackenbeeren บ้านบ่เลิศหน่วยท้อนี่กล้วยนี่ เดี๋ยวเรามันคนละสายพันธุ์นะจ๊ะพี่น้อง ว้าว ว้าว จ่ายตังค์นะจ๊ะ ไม่รู้กิโลเท่าไหร่ ฮัลโหล
Hallo. So, dann haben Sie drei Komma zwei minus null Komma drei, drei Kilo, Euro. Sind wir bei dreiundzwanzig Euro und fünfundsiebzig Cent.
Na. So, dann noch, ne?
Danke gleichfalls.
Dankeschön. Tschüss. Tschüss.
Ciao.